<laughs> สิพามาเฮ็ดแจ่วบักม่วงพี่น้องมื้อนี้มีสูตรเทคนิคการเฮ็ดแจ่วจังได๋ เฮ็ดแจ่วบักม่วงจังได๋ให้แซ่บ ไปได้สูตรมานำพี่แม่พี่แม่บ้านที่ทำงานเพิ่นบอกว่าก่อนอื่นเนี่ยให้เฮาเอาน้ำร้อนนี่พี่น้อง เอาน้ำร้อนนี่มาละลายน้ำตาลก่อน ให้น้ำตาลมันละลายก่อน เคยเฮ็ดบ่เฮ็ดแล้วที่เนี่ย น้ำตาลมันยังบ่ละลายเคยเห็นบ่พี่น้องที่เฮาเฮ็ดแต่น้ำตาลมันยังบ่ละลายแต่สูตรของพี่เพิ่นนี่คือแบบว่าเอาน้ำร้อนใส่บ่ต้องใส่หลายเด้อันนี้ใส่หลายโพดแล้วนี่อันนี้ใส่หลายโพดแล้วนี่ใส่น้ำร้อนใส่น้ำร้อนเข้าไปแล้วเพิ่นว่าสูตรที่แซ่บ ต้องบ่ใส่น้ำปลากับข้าวต้องใส่เกลือเพิ่นว่าเอ้า อยากเค็มหลายก็ใส่หลายพี่น้อง อยากเค็มหน่อยก็ใส่หน่อยเอาซ้อนก่อนซ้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 อน พริกนี่อยากเผ็ดหลายก็ใส่หลาย อืมเอาคักๆจังโบ อืมอยากเผ็ดหน่อยก็ใส่หน่อยอันนี้ก็อูมามิพี่น้อง นี่อันนี้ใส่แค่อันนี้ได้นี่เอออยากใส่หลายก็โอ้อยากแซ่บหลายก็ใส่หลายเพิ่นว่า บัดนี้ก็คน คนคนจนน้ำตาลละลาย คนจนน้ำตาลละลาย บ่ต้องใส่หลายเด้พี่น้องบ่ต้องใส่น้ำบ่ต้องใส่น้ำน้ำหลายเด้ เพราะถ้าเฮาใส่น้ำปลาแดกเข้าไปเลยเนี่ยหรือใส่อันน้ำปลาเข้าไปเลยเนี่ยน้ำตาลเฮามันสิบ่ละลาย น้ำตาลมันสิละลายในน้ำดีที่สุดอืมเสร็จแล้ว บาดนี้เพิ่นก็ให้เอากะปิลงไปกะปิสิมีกะปิแบบใดก็ใส่ลงไปโลด แล้วแต่ผู้มีนี่ อันนี้กะปิอันนี้มันแซ่บอยู่กะปิเขาเอิ้นว่ากะปินะ กะปิกุ้ง
เดินอะ
บาดนี้พอใส่นะกะปิลงไปบาดนี้น้ำร้อนมันสิเฮ็ดให้โตกะปิฟูพี่น้อง อืม เห็นบ่
แต่ว่าอย่าไปกินบนโซฟานะเสร็จแล้วก็วางบนโต๊ะนะเดี๋ยวมันจะหกเดี๋ยว
อืม เห็นบ่มันเริ่มฟูเห็นบ่เห็นว่าน้ำตาลมันละลายน้ำตาลมันสิบ่เป็นเม็ดเห็นบ่
กินเสร็จแล้วก็วาง
บาดนี้ต้นหอมมันฟูแล้วอืมหัวหอมแดงที่เขามี
เสร็จแล้วก็วางไว้ที่โต๊ะหิวแล้วค่อยมากิน
ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปพี่น้อง โอ้ย กินกับบักม่วง แซ่บเอาให้นี่บาดนี้ก็สิแข็งพอดี นี่ นี่ยังหมดใส่ปลาแดกเลยใส่ปลาแดกก่อนปลาแดกมียี่ห้อใดสูตรใดอยากใส่มันแซ่บก็ใส่เข้าไปพี่น้อง เออนี่ ปลาแดกเขาก็กะปิเขามีหลายแล้วนะ ใส่แบบนั้นนี่บาดนี้มันก็สิข้นจังซี่เลยเนี่ยมันกะปิมันก็สิฟูอืมเอามารสเอาบักม่วงมาตุ๋ยซิมซิมจะค้ำมึงมาดู บักม่วงนะแม่บักม่วงนะแม่เอามาหน่วยหนึงนะแม่หน่วยหน่อยๆเห็นไหม เบิ่งสิซิมโซ่พี่น้องเพิ่นเบิ่งนี่นี่เห็นบ่ เด็ดอีหลีพี่น้อง เนี่ยเห็นบ่มันฟูแหละ ถ้าใส่น้ำปลาแดกเนี่ย มันสิบ่ฟูขนาดเนี่ยน้ำร้อนมันจะซอยให้ เนื้อเนื้อกุ้งเนื้อไอ้นี่เฮามันฟู ปาดหัวให้แหน่เถอะเว้ยเห็นว่าก็ดี เบิ่งสิซิมบาด สิเทให้เบิ่ง น้ำตาลละลายไปน้ำตาลละลายแล้ว เนี่ยฟูฟูตุยตุยเบิ่งบัด อืม ลองเบิ่ง ปรับจนเฮา ใจรสที่เฮาต้องการ เยี่ยมสูตรนี่ ให้เครดิตฝีมือพี่แม่บ้าน พี่ยุทธ <laughs> ขอบคุณ เจ้าของสูตร